พวกแก ได้ยินใช่ไหมวะ
เออ
โอ้ย
โอ๊ย
หายใจคว่ำหมด
นี่ ท่านรองมาทำอะไรคะเนี่ย อย่าบอกนะคะว่าโรงแรมเต็มเหรอคะ
โรงแรมไม่ได้เต็มครับแต่ผมอยากอยู่ใกล้ๆคุณก็เลยซื้อเต็นท์มากางเลย
ฮะ
และนี่ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดาธรรมดานะคุณดู เป็นไง สวยไหม
ค่ะ
ผมอยากอยู่ปกป้องคุณดูแลคุณผมจะเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณเอง
โอ้โหเป็นหนักนะเนี่ย
ไปนอนกันเถอะพี่
เออ ก็ดี เหม็นความรัก
ไม่เห็นต้องลำบากขนาดนี้เลยค่ะเดี๋ยวยุงก็กัดตายพอดีหรอก
ยุงกัดเนี่ยผมไม่ตายหรอก แต่ถ้าผมอยู่ห่างคุณเกิน500 เมตร ผมตายแน่
เวอร์มาก กอดอะไรบ่อยๆคะเนี่ย
โอ้ผมกอดได้ทั้งวันเลยนะไม่เบื่อเลย
อืม
อะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็หอมแก้มไปแล้วไงคะยังไม่พออีกเหรอ
เมื่อกี้แค่หอมแก้มไง ผมอยากจูบมากกว่า
<coughs> คือพี่กำลังจะ หั่นแตงกวามาร์คหน้า พีมไปช่วยพี่หั่นหน่อยสิ
ค่ะ
คุณอะ มาร์คหน้าด้วยกันไหม
ไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมกางเต็นท์ต่อดีกว่า
ก็ดีฉันก็กลัวว่ามีดมันจะลั่นน่ะ <laughs> ตั้งใจกางเต็นท์นะ
ครับ
ตามมานะพีมหน้าพี่แห้งหมดละ
คุณนายจริงๆแล้วนะคะ
คุณนายครับ